สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการหมากเด็ดแต้มเซียน รายการที่คนหน้าตาไม่ดีและคนหน้าตาดีก็ดูกันได้นะครับสำหรับบันทึกเกมในคลิปนี้ที่ผมจะเอามาวิเคราะห์มารีรันให้คุณผู้ชมได้ดูนะเป็นบันทึกเกมของสุดยอดเซียนนกกระจิบอีกแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ม้าโยงขวาธรรมดาครับเป็นม้าโยงขวาที่แทงเบี้ยสูงแล้วเท่านั้นไม่พอครับนี่มันไม่ใช่สไตล์ของเซียนนกกระจิบใช่ไหมเดินม้าอุปการไปด้วยครับแม่เจ้าอยากรู้เลยใช่ไหมครับอยากรู้ไปดูกันเลย ในคลิปนี้นะครับเซียนนกกระจิบเนี่ยเดินเป็นสีขาวส่วนสีแดงเป็นเซียนหมากจาก playok ในตาเดินแรกครับเซียนนกกระจิบเนี่ยประเดิมไปด้วยการเดินเม็ดก่อนนะครับเซียนหมากจาก playok เดินเบี้ยขึ้นมาครับและเซียนนกกระจิบเนี่ยต่างฝ่ายต่างเดินเบี้ยกันครับผม นี่ฮะเป็นการเปิดเม็ดครับโดยสีแดงและเซียนนกกระจิบ เปิดเบี้ยไปเป็นเบี้ยคู่เพื่อเปิดม้าโยงขวานะครับแต่สีแดงครับแต้มนี้เดินเม็ดขึ้นมาครับพูดแล้วขนลุกเลยนะไม่ใช่อยากจะไปเข้าห้องน้ำนะแต่ไม่ค่อยเคยเห็นใครเดินอะไรเทือกๆนี้แล้วนะในการเดินเม็ดแล้วก็เดินเบี้ยขึ้นมาทำนองนี้เป็นหมากเมื่อสักสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีก่อนนะครับที่เซียนเขาชอบเดินกัน เซียนนกกระจิบเดินม้าขึ้นไปครับและสีแดงเซียนหมากจาก playok ตานี้เดินโคนครับ คุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ครับทำไมเซียนนกจิบถึงชอบเดินม้าขึ้นมาก่อนเม็ดทำไมเซียนส่วนใหญ่ถึงชอบเดินอะไรเทือกๆนี้ครับเพราะเหตุผลแบบนี้ครับ แทงเบี้ยสูงครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่อยากโดนแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดเนี่ยจะต้องเดินม้าตัวนี้ขึ้นมารับนะฮะแต่ในตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ทันแล้วครับเซียนนกกระจิบสามารถเปิดเบี้ยสูงเข้าไปเล่นได้ครับไม่เหมือนกับในอดีตแล้วนะนี่ผมบอกไว้ก่อนอัปเดตข่าวสารปัจจุบันให้คุณได้รับชมกันนะครับในการแข่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นการแทงเบี้ยสูงของบรรดาเซียนหน้าใหม่หน้าเก่า และถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าแทงเบี้ยสูงแล้วมันดียังไงเล่นกันได้หรือเปล่าอ้าวอย่าลืมไปซื้อกันนะครับกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มหนึ่งช่วงนี้ปีใหม่นะครับเหลือไม่ถึงร้อยเล่มกันแล้วนะครับผมเนี่ยป้ายยาเก่งอยู่แล้วนะฮะสำหรับลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้กันแล้วกันนะครับไปดูเกมกันต่อดีกว่าครับเพื่อความเร้าใจ เซียนหมากจาก playok เดินโคนขึ้นมาครับมาตั้งรับเบี้ยสูงเตรียมตัวที่จะเอาม้าขึ้นนะฮะเซียนนกกระจิบเนี่ยเดินเบี้ยไปทันทีและเซียนหมากจาก playok เดินดีนะครับแต้มนี้เดินเกาะเบี้ยเข้ามาครับ สีขาวเซียนนกกระจิบเนี่ยใช้เม็ดขึ้นไปและสีแดงเนี่ยแทงเบี้ยริมมาอืมเซียนนกกระจิบเนี่ยแทงเบี้ยริมสวนครับอ่า ใช้ได้ครับผมสีแดงเซียนหมากจาก playok เดินเบี้ยครับเป็นหมากม้าโยงขวาอย่างชัดเจนแต่ในตาเดินนี้เซียนนกกระจิบอ้าไม่ใช่ครับผม เดินม้าอุปการนะ <laughs> เบี้ยสูงหน้าเม็ดม้าอุปการนะครับผมไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นสีแดงเซียนหมาก playok ครับเดินม้าขึ้นมาครับเจอเซียนนกกระจิบเนี่ยโยกม้าขึ้นไปลงบ่อพร้อมที่จะรับประทานเบี้ยหงายแล้วก็ไปกินโคนต่อครับสีแดงเห็นท่าว่าไม่ดีจังหวะนี้ต้องใช้ขุนเข้ามาดามมาซับ หมากเอาไว้นะครับสีขาวเซียนนกกระจิบเนี่ยใช้โคนขึ้นไปแล้วก็เจอสีแดงเนี่ยโยกม้าขึ้นไปทันทีครับต่างฝ่ายต่างเดินครับเซียนนกกระจิบเนี่ยต้องการเอาโคนไปประจำตำแหน่งให้เรียบร้อยแต่จังหวะนี้ครับสีแดงต้องการที่จะเคลียร์เบี้ยสูงออกไปเลยโยกม้าครับมาจี้ให้เซียนนกกระจิบ เอาเบี้ยสูงออกไปครับแน่นอนครับ ถ้าอยู่เฉยๆจะโดนกินหมดฮะเลยกินเม็ดไปก่อนนะฮะ ใช้โคนกินครับจังหวะนี้เซียนนกกระจิบใช้โคนยึดครับ สิ่งที่พลาดสำหรับสีแดงนะครับผมเชื่อว่าน่าจะต้องตัดเบี้ยตัวนี้ก่อนแล้วก็ถอยม้าแต่ถอยม้าไปทันทีเลยครับโดยสีแดงครับ ขุนสีขาวขึ้นครับและในจังหวะนี้เนี่ยสีแดงไม่ยอมกินเข้าไปตั้งแต่แรกนะเลยทำให้แต้มนี้ผมว่าเริ่มแก้ค่อนข้างยากแกะค่อนข้างยากแล้วครับสีแดงไหลโคนครับเซียนนกกระจิบใช้เรือครับ เข้ามากดหน้าขุนไว้ก่อนสีแดงใช้โคนเนี่ยลำเลียงโคนมาเพื่อจะมาตัดกินเบี้ยแล้วก็มายึดแท่นหมากสีขาวเซียนนกกระจิบครับ ลำเดียวไม่พอครับผมนี่เห็นแล้วยังจุกเลยครับยังจุกครับในคลิปนี้ ใช้เรือครับมากดขุนตัวเองเอาไว้อาจจะงงใช่ไหมเพราะอะไรตอนนี้เนี่ยขุนปล่อยโคนไม่ได้เลยครับเลยต้องเอาเรือมากดไว้แล้วก็จะดิฟหนีแบบเนียนๆครับแต่เซียนนกกระจิบครับมาคุยกันก่อนแทงเบี้ยเข้าไปครับชวนทะเลาะชวนแลกแต่จังหวะนี้ครับม้าสีแดงครับกระโดดลงมาด้านล่างครับเป็นการเคลียร์ทางให้ขุนหนีครับเผื่อเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นการขยายม้าเพื่อขึ้นให้สูงมากยิ่งขึ้นครับเซียนนกกระจิบกินตัดเข้าไปทันทีฮะเป็นการตายอีกศพหนึ่งครับ ใช้เบี้ยกินโต้ตอบครับเซียนนกกระจิบกินเข้าไปอีกแล้วครับไม่รู้ว่าพี่แกไปหิวมาจากไหนครับกินอย่างเดียวเลยฮะ เสิร์ฟโคนเข้าไปครับโอ้โห ผมบอกเลยเลยครับว่าเหนื่อยเริ่มเหนื่อยมากๆเลยครับถ้าสีแดงกินนะครับด้วยความหิวกระหายเจอเซียนนกกระจิบกินโคนแล้วก็ใส่เบี้ยเข้าไปบุกตะลุยตะลุ่งตุ้งแช่เลยครับไม่ต้องไปถึงงานตุกจงตรุษจีนนะครับไม่ต้องมาฟังเสียงประทงประทัดนี่ครับเต็มที่เลยครับสีแดงเนี่ยไม่มี ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีแต้มที่จะเล่นเลยครับต้องใช้เรือเนี่ยมาผูกเบี้ยเอาไว้กลัวโดนเบี้ยฟรีครับ แต่แต้มปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกแล้วสีขาวเซียนก็จิบแทงไล่โคนนะครับผมคิดว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวน่าจะเอาโคนตัดไปเลยนะแต่สีแดงไม่ครับถอยโคนลงไปครับเจอเซียนนกกระจิบบุกต่อครับโยนเบี้ยให้กินไปเลยฮะแต่ถ้ากินตัดเมื่อกี้อย่างน้อยก็จะได้เม็ดไงคุณผู้ชมแต่อย่างเงี้ยต้องเอาโคนแลกเบี้ยแล้วคุณผู้ชมแต่สีแดงครับไม่ยอมแลกครับ เดินโคนมาตรงๆซึ่งถือว่าเป็นแต้มที่ค่อนข้างผิดพลาดมากในคลิปนี้นะครับจริงๆผมลองเอาไปถอดกับ เอ ไอ ดูนะครับ เอ ไอ ให้ลองแลกดูซึ่งผมก็เห็นด้วยแลกแล้วก็จะได้เบี้ยกลางกระดานอะไรเทือกๆนี้นะครับสีแดงเดินมาแบบนี้ครับเป็นช่องให้เซียนนกกระจิบได้บุกต่อครับใช้ม้าตัดนะ ใช้โคนกินเบี้ยตรงกลางขาดใช้เบี้ยกินไปซะเลยครับเอ้า <laughs> ซะอย่างนั้นครับผมโดนเบี้ยหงายครับ ความจุกยังมาอย่างต่อเนื่องครับนี่คือเซียนนกกระจิบครับถ้าได้พลาดท่าพี่แกไปครั้งหนึ่งแล้วรับรองว่าดีโดนตีจนถลุงแน่นอนครับผม เดินโคนไปตรงๆครับโดยเซียนนกกระจิบครับและโดนเบี้ยสูง โดยสีแดงแม่ต่างฝ่ายต่างแลกหมัดแต่ดูแล้วหมัดที่เจ็บน่าจะเป็นสีขาวต่อยเจ็บกว่านะฮะ โคนสีขาวครับได้จังหวะนะครับใช้โคนขึ้นไปทันทีครับ เรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับกลัวโดนกินเบี้ยฟรีหรืออย่างไร เรือเซียนนกกระจิบนะครับในตาเดินนี้ครับต้องการที่จะมาออกที่ตำแหน่งชอชิงหนึ่งครับ สีแดงใช้เรือมาผูกโคนตัวเองเอาไว้ครับ แหม่เบี้ยหงายของเซียนนกกระจิบนี่ตาเดินนี้ค่อนข้างที่จะ ผิดคาดผิดทรงนะครับถ้าเป็นผมเล่นก็อาจจะเดินเรือเดินอะไรยุกยิกยุกยิกขึ้นไปแต่อาจจะเสียเวลานะครับแต่เซียนนกกระจิบไม่ครับเดินเบี้ยไปกินข้างกระดานมันซะเลยครับ กินครับ โดยสีแดงครับเซียนนกกระจิบใช้ขุนกินครับ และในจังหวะนี้ครับม้าสีแดงครับลงมาอุดช่องโหว่เรือไว้แต่เซียนนกกระจิบไม่สนใจแล้วครับใช้เบี้ยหงายเนี่ยแทะเข้าไปเรื่อยๆครับ สีแดงเอาเรือมากดหลังม้าแต่ก็ไม่เป็นไม่เป็นผลอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเซียนนกกระจิบไม่รู้ว่าแกไปหิวมาจากไหนอะเดินโหดเหมือนโกรธใครมาก็ไม่รู้ โดนม้ารุกครับเซียนนกกระจิบถอยลงไปตรงๆครับเหมือนม้าตัวนี้เนี่ยจะกลับยากแล้วนะซื้อตั๋วเที่ยวเดียวครับขาไปไม่ได้ซื้อขากลับครับในเกมนี้นะครับสีแดงเอาเรือมากินเรือนะครับและในช่วงต่อไปนะครับสีแดงล่อนม้าลงมาครับ แล้วก็เป็นทางด้านของสีขาวเซียนนกกระจิบครับ ใช้เรือไปรุกขุนนะครับโคน เอาไปปิดขุนไว้นะครับเจอโคนสีขาวเนี่ยกินใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ ม้าไปรุกครับพยายามจะจ่ายหมากออกไปให้สุดกำลังครับแต่เป็นการจ่ายหมากที่ค่อนข้างเยอะเกินไปหรือเปล่า ไปดูกันครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะไปจบยังไงผลสรุปจะเป็นยังไงครับ เรือมากดม้าครับเจอม้าเนี่ยโยกไปจับเรือแล้วก็จับโคนต่อครับ เรือผูกม้าไว้ครับแล้วเป็นการลุกไปด้วยครับขุนขยับไปติดม้าครับ ม้าตัวนี้จะทำยังไงครับพยายามถอยฮะและเซียนนกกระจิบใช้ ม้ากินโคนนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าคือ ไม่ว่าจะเอาอะไรกินเนี่ยก็เป็นต่อหมดแต่ถ้าเอาเรือกินผมว่าจะค่อนข้างชัวร์และเนียบมากกว่านะอันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเรือเอาไปกินม้านะครับแล้วก็โดนเรือลุกครับผม ใช้ขุนกินนะครับ และสุดท้ายนะครับเซียนนกกระจิบใช้ ขุนกินม้าครับเป็นการชนะที่ค่อนข้างเหลือตัวค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่ง สอง สาม หกตัวเหลือประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับเหลือค่อนข้างเยอะและสีแดงเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้นะครับต่อให้เอา เอ ไอ ถอดก็ ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับโดยสีแดงไปดูกันต่อครับว่าถ้าเกิดว่าเซียนเนี่ยยังเดินกันต่อผลลัพธ์ของเกมเนี่ยจะเป็นยังไงโดยแบบจำลอง เอ ไอ นะครับไป มาดูกันต่อครับว่าถ้าเซียนทั้งสองท่านเนี่ยยังคงเดินกันต่อเนี่ยผลลัพธ์จะออกไปในทิศทางไหนครับแน่นอนอยู่แล้วครับ สีขาวตอนนี้เนี่ยบวกค่อนข้างเยอะไปเลยครับ นักมวยมุมแดงว่ายังไงครับมุมดำมุมดำนักมวยมุมดำว่ายังไงครับพยายามเดินขุนไปติดนะอันนี้ก็ย้ำกันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมไม่เคลียร์นะว่าอันนี้เป็นการสุ่มแบบจำลอง เอ ไอ เท่านั้นนะครับแล้วเราก็สุ่มการเดินไปด้วยความเป็นจริงเนี่ยเซียนอาจจะไม่ได้เดินแบบนั้นก็ได้แต่นี่เรามาสุ่มเพื่อเป็นความรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเซียนเขาเดินอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้ เออ แหมไล่ไปเรื่อยๆนะครับสีขาวนี่ก็ไล่ชิวจริงๆนะครับ นี่ถ้าตบขุนมาเดี๋ยวก็คงเอาเม็ดมาเลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะเอาโคนไปเลี้ยงก่อนนะครับคุยด้วยโคนนะมันเจ็บกว่าคุยด้วยเม็ดนะ ต้องเม็ดต้องไปละอ่าผมเดาถูกนะ <laughs> มาร่วมกันเดากันดีกว่า ว่าเราจะเดากันถูกหรือเปล่า มีความเป็นไปได้ที่จะตายกลางกระดาน โอ้โห นึกว่าจะเข้ารูปตายกลางกระดานสิก็ประมาณนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านคงจะดูแล้ว ไม่ทันใช่ไหม ตรงนี้เอาเม็ดมาบังเสร็จก็ค่อยๆขยับขุนนะครับตบขุนขึ้นไปแล้วก็ ขุนขึ้นนะครับแล้วก็แทงเบี้ยเป็นจังหวะนิดนึง แล้วก็เอาโคนเนี่ยไม่รุกจนนะครับราวๆนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแต้มที่ผมบอกตรงกลางกระดานกันต่อนะครับจริงๆแล้วนะครับเซียนนกกระจิบเนี่ยควบคุมความเป็นต่อของตัวเองเนี่ยได้ตั้งแต่ต้นต้นกระดานเลยนะครับแต่มันมีตรงนี้ครับที่สีแดงเนี่ยหรือสีดำตรงเนี้ย มีโอกาสที่จะสวนกลับได้แบบสม่ำเสมอกันนะครับแต่ว่าเดินผิดนะครับเดินโคนมาตรงๆเลยเจอม้าฟาดเข้าไปเลยเทือกๆนี้ครับ ก็มีอีกแต้มหนึ่งที่แบบเอาโคนกินอะไรแบบเนี้ย อ่าถ้ามันเป็นทรงนี้แต่ว่าถ้าสีขาวมีเบี้ยอยู่ตรงนี้มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยมันจะเป็นรูปแบบที่สีขาวได้เปรียบแต่ทีนี้เนี่ย สีขาวไม่มีเบี้ยตรงนี้ พอสมมุติถอยโคนใช่ไหมสีดำเนี่ย เขามีโอกาสที่จะแทงเบี้ยขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับแล้วถ้าเอาเรือไปกดไปอะไรเงี้ย แน่นอนครับก็เอาเรือมากดตอบหรืออะไรก็ตามแต่ครับเพื่อที่ต้องการที่จะทิ่มเบี้ยสูงเข้ามาเห็นไหมครับว่ามีจุดเข้าเล่นกันได้นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลองเอามาถอดถอดกันดูแล้วเห็นภาพนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วใครที่อยากรับข้อมูลข่าวสารหรือต้องการซื้อหนังสือนะครับก็สามารถแอดไลน์ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันได้นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้าอยากรู้เรื่องเบี้ยสูงมากขึ้นอยากแก้เบี้ยสูงเป็นหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มหนึ่งคือคำตอบของคุณนะครับแล้วแอดไลน์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน